บอกเลยว่า เอฟ ซี จะต้องรักแม่เมย์กันแน่ๆเกิดจากมีคอมเมนต์อยากให้แม่เมย์ทำชาไทยชีสขูดที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ค่ะทุกคนรู้ไหมว่าเราขับรถไปกลับสองร้อยกว่าโลไปหาชีสตัวนี้เลยจ้าทุกคนก็ได้ผลไม้ฟิตทำน้ำปั่นมาด้วยตามกันนะแล้วก็ส่งคลิปนี้ไปเติมไฟจะมาเสิร์ฟคลิปให้แบบรัวๆเลย
แน่ ค่ะ โล แล้ว ไป
และดูความเล่นใหญ่นี่สั่งที่หิ้วแก้วแบบไม้ไผ่มาแม่สั่งทีสั่งมาเหมือนขายงงมากหลายคนถามว่าหลอดม่วงๆที่แม่เมย์ใช้
นี่ ก็คือ มาก
บีบี
ใช้
ใช่ไหมตัวนี้ไม่ใช่ บี บี นะคะทุกคนเขาเป็นครีมกันแดดทาแล้วจะทำให้ผิวเราอะขาวขึ้นทันทีแบบนี้เลยค่ะคือเป็นทั้งกันแดดและปรับให้ผิวขาวในหลอดเดียวจบชีสก็คือถอยมาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยไม่ได้มีแค่ชีสขูดนะคะแต่มีครีมชีสด้วยเอาล่ะทุกคนวันนี้แม่เมย์เล่นใหญ่มากเพื่อ
คน จบ เลย
เอฟ ซี เอฟ จ้านี้ก็จะใส่ครีมชีสไปหนึ่งร้อยกรัมเย็นจัดอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรนมข้นหวานลงไปนิดนึงแล้วก็น้ำแข็งอีกนิดแรกใช้ความแรงอยู่ที่ระดับสองหลังก็ใช้ระดับสี่ระดับห้าเลยค่ะทุกครีมชีสหนืดๆข้นๆนัวๆแบบนี้เลยสุดนี่คือเหมือนแม่ค้าน้ำไปทุกวันแล้วนะทุกคนเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะแล้วจะมาทำชาไทยกันจ้านี้จะทำหลายแก้วเลยค่ะทุกคนก็จะใช้เครื่องชงอันนี้เลยก็อยากจะบอกว่าไปถอยมาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะเป็นสูตรที่เมย์ชงกินประจำเลยนะทุกคนชอบกินเมนูไหนกันบ้างก็คอมเมนต์แชร์กันได้นะเราก็จะชงใส่เหยือกไว้แบบนี้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าจะต้องชงหลายรอบรอบก็คือสูตรเหมือนเดิมกันเป๊ะรับรองอร่อยหวานมันแน่นอนจ้าเป็นคนที่ชอบกินหวานกลางๆแอบไปทางหวานน้อยนิดนึงฝ่าเอยใดๆมีเหมือนร้านน้ำและดูความครีมชีสของเราซะก่อนทุกคนมีความข้นนัวสุดๆบอกเลยด้วยโอวัลตินเฟกและชีสขูดแบบนี้ตรงๆนะทุกคนเมย์เองยังไม่เคยกินเมนูชีสขูดจะมาลองชิมไปพร้อมกับทุกคนเลยว่ามันจะเข้ากันไหมแต่ทุกคนคือแบบมันน่ากินมากนะเอาจริงชาก่อนเลยค่ะทุกคนหวานมันกำลังดีครีมชีสและชีสขูดเขามีความเค็มนัวกำลังดีทุกคนมันเข้ากันมากๆก็เอาไปเสิร์ฟผู้ชายที่บ้านก่อนเลยค่ะหนึ่งแก้วเลยว่าทำหลายแก้วมากกินเองไม่พอนะคะทำแจกเพื่อนบ้านด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะไปขายน้ำให้เพื่อนบ้านตอนนี้คือฝนตกปล่อยๆอยู่เลยนะทุกคนต้องรีบทำเวลาหน่อยนะคะเดี๋ยวปีดูบ้านเราคืออยู่ในสวนจริงๆนะทุกคนบรรยากาศรอบๆก็จะเต็มไปด้วยสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ
ใจ กรรม ค่ะ หน่อย สอง คน ไอ้ คน ค่ะ เลย รอบ ค่ะ แล้ว เป๊ะ ชีส โปะ นี้ พูด ไหม จริง ส่วน คือ อีก นี้บอก มาก ให้ กัน เราต้อง และอยาก คน